ไหนใครชอบกินน้ำพริกอ่องมั่งคะ น้ำพริกที่ใส่หมู ใส่มะเขือเทศ กินกับผักสด กับข้าวสวยหรือว่าข้าวเหนียวก็อร่อยมาก วิธีทำก็ง่ายด้วย พร้อมแล้วมาเริ่มทำกันเลยค่ะ นำหอมกระเทียมใส่ลงไปในครกนะคะ ตามด้วยพริกแห้งเผ็ดตามชอบได้เลยค่ะ จากนั้นก็โขลกส่วนผสมทั้งหมดให้แหลกนะคะ โขลกจนส่วนผสมแหลกดีแล้วเราก็เติมหมูสับลงไป สองร้อย กรัมค่ะ ปุ้ยชอบทำแบบนี้นะคะ ปุ้ยรู้สึกว่าเครื่องแกงจะซึมเข้าไปในหมูสับนะคะ ใครจะใส่หมูตอนผัดทีหลังก็ได้ แล้วก็เติมมะเขือเทศลงไปค่ะ มะเขือเทศจะใส่เยอะใส่น้อยก็ตามชอบได้เลยนะคะ อันนี้ปุ้ยใส่เยอะเลยค่ะ เพราะว่ามะเขือเทศปุ้ยปลูกเองนะคะ มะเขือเทศก็สุกเต็มต้นเลยค่ะ เลยต้องหาเมนูกำจัดมะเขือเทศ ใส่น้ำมันลงไปในกระทะเล็กน้อยนะคะ จากนั้นก็นำส่วนผสมทุกอย่างลงมาผัดในน้ำมัน ผัดจนกว่าหมูจะสุกเลยนะคะ เติมกะปิลงไปประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ ใครจะใส่ตอนตำน้ำพริกเลยก็ได้นะคะ พอดีว่าปุ้ยลืมใส่ค่ะ เพิ่มความเปรี้ยวโดยการใส่มะขามเปียกลงไปค่ะ ปุ้ยชอบทานเปรี้ยวมากๆนะคะ ปุ้ยใส่ลงไปสองช้อนเลยค่ะ รสชาติปรุงตามที่เราชอบได้เลยนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำปลาหนึ่งช้อนค่ะ เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลย เพิ่มความหอมด้วยการใส่หอมผักชีลงไปค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วก็พร้อมตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เมนูนี้อร่อยแล้วก็มีประโยชน์มาก ทำให้ปุ้ยกินผักได้เพิ่มมากขึ้นเลยนะคะ เพราะว่ากินกับผักสดอร่อยมาก ถ้าใครชอบลองไปทำกันดูนะ